สมัครใจนิ่งนิ่งแต่สาวกตั้งตั้งพรหมลางค์อุทิตโคตรสั่งงานมาลังฐานะที่ทำเอาวิธีนาจิตวิวาห์มุ่งทงตันติชั่งสาภาวะตุเตชะยังมังคลามา กามพิชดาสัพติโครัมปนาลวกมคัมขะขยักขังันติสุทัตวิธินาชิตตาวาโมนิโทอันติชะสาภาวะตุเบชยัตมังคะลานินาลาทิริงชวะรัมอัติมัต เกวิทีนาชิตวะมุนิทโปันติชาภาวะเตชยามังคะลานิอุิตาคักคัมัติหัตถะสุธารุณังตัง้าวปิัยชนะปัจฉังคูลิมลวันตังอิทีพิ อีวังับพิมยาจิตใจทดถวยจนังชะยากายะมะะัดเชสันเตนโะซมาวิธนาชิตาวามนิโทอปชสาวะตุปอัามังคลานสัจจวิหาย ว่ทาพิรูปิตังมนังอิปันทาพูตังอันยาปักีปัจฉลิโตจิตตวาวุนิโทอันเตเชสาภาวะเตเชยังมังคลานินันโทปะนังทัาพูชะคังวิภูทังมหิน พู้จะเคนะทำมาปยันโตอิทุปะเทศสวิตินาจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยะมังคลานิทุกขาหาทิพิผู้จะเคนะสุทัตขหัดังพระมังนางยังวิสุทธิชุดมิทิภกาพิธานัง ยานาคาเทนะวิทยนาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภาวตุเตชะยะมังคลานิเอตาปิภัชชะยะมังคลาอัจฉริคขาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมาตันทีหิดวา วานีโมขังสุขังอธิคมเมยานโรสปันโย